สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ หลังจากที่ผมทำคลิป เกี่ยวกับพระหลวงปู่ทวดโลหะ พิมพ์ใหญ่ ทอทหารหลังหนังสือไป มีหลายคนนะครับที่สับสนอยู่ เพราะไม่เคยมีของจริงนั่นแหละครับ ของจริงอยู่ที่นี่ครับนี่ครับ ของจริงนะครับ ของจริงอยู่ที่นี่ครับ ผมได้มาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองที่เคยกราบเรียนนะฮะ แล้วก็ข้างหลังต้องเป็นอย่างนี้ ผมพยายามจะเอียงให้ท่านดูนะฮะ ตัวหนังสือต้องเป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวจะให้ท่านดูอีกทีฮะ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้ได้มาตั้งแต่ปีสองพันสิบสองครับ มี พระเรียนแบบสร้างที่วัดด้วยนะครับ วัดทุ่งคานราธิวาส สร้างทอทหารซะด้วยสิ เหมือนกันเดะเลยครับ คล้ายคล้ายมากไม่ไม่เหมือนซะทีเดียวแหละครับ ดูเนื้อดูโดยเฉพาะดูทอทหารเนี่ย ดูตรงไหล่นะครับตรงไหล่ตรงไหปลาเนี่ยก็ต่างละ อันนี้หนึ่งนะครับแล้วก็ดูตรงไหนครับ ดูตรงทอทหารทอทหารนี่ ต่างเลยคนละเรื่องเลยครับคนละทิศเลย ทีนี้ยิ่งไปดูข้างหลัง ตัวหนังสือไม่ได้เลยครับ วัดทุ่งคานราธิวาส โอ้โหตั้งใจจะเรียนแบบ แบบ สุดๆเลยละครับคล้ายๆกับ หลวงพ่อคูณ สร้างบารมี ปีหนึ่งเก้า แล้วก็สร้างย้อนยุค แต่ว่า คนที่สร้างคือท่านมหาสวน ชินโกศรีนี่ท่าน บอกไว้เรียบร้อยนะครับว่าอันนี้สร้าง ย้อนยุคนะขออนุญาตหลวงพ่อเป็นกรณีพิเศษนะอะไรเงี้ย แต่ว่าที่วัดทุ่งคานราธิวาสที่ตั้งใจจะปลอมเลยนะครับ คนดูไม่ออกนี่คิดว่าเป็น พระแท้เพราะอย่าสับสนนะครับ นับตั้งแต่นี้ต่อไปครับ พระแท้ต้องเป็นแบบที่ผมแขวนนี่นะครับพระแท้นะครับ หมื่นเปอร์เซ็นต์ครับไม่ใช่ร้อยนะครับนี่ครับ ให้ดูชัดๆเลยฮะ ให้ดูชัดๆเลยครับเนี่ย นี่พระแท้เป็นนี้ครับ ส่วนพระปลอมก็อย่างที่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับให้ดูผมพยายามที่จะหาตัวอย่างมาให้ดูอยู่ ครับ อย่าให้ใครหลอกนะครับ แล้วก็ ถ้าใครหลอกแล้วมันเสียเหลี่ยมนะเสียเหลี่ยมมากเลยนะ เสียเหลี่ยมผมนี่เคารพนับถือศรัทธาหลวงปู่จนรับขันท่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับจากร่างทรง ปู่ฤาษีตาไฟ ร่างทรงเป็นพันจ่าอากาศ เอกทหารที่ดอนเมืองนะครับ รับขันมาเพราะท่านแนะนำนะครับร่างทรงแนะนำว่าต้องรับเพราะหลวงปู่ท่านอยากจะท่านเอ็นดูนะครับท่านเมตตา ท่านอยากจะมาอยู่ด้วยครับวันนี้ฝนข้างนอกตกครับนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับดูแต่ละจุดละจุดนะ ผมไม่สามารถจะบรรยายได้ <laughs> ผมผมทำไม่ค่อยเป็นนะนะมันต้องด้วยความเคารพนะยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าเวลาบรรยายเนี่ย พยายามจะศึกษานะครับแต่ว่า มันไม่ง่ายสำหรับคนแก่ <laughs> ที่จะทำก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ ว่าพระปีศูนย์ห้าโลหะ ทอทหารหลังตัวหนังสือหรือหลังอักขระเนี่ย ของวัดช้างให้กับวัดทุ่งคานราธิวาสที่พยายามสร้างเลียนแบบหรือปลอมเนี่ยนะครับมันต่างกันเยอะเลยครับเอาละครับครับขอบพระคุณทุกท่านมาด้วยความเคารพครับ ธรรมสวัสดีครับ